สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็มีเทคนิคดีๆ ในการขับรถอย่างไรให้ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็จะมีเทคนิคดีๆบอกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เทคนิคช่วยในการประหยัดน้ำมันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างในรถนะคะ เช่นวิทยุเครื่องเสียงแอร์และอื่นๆนะคะ ที่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ และ2นะคะใช้ความเร็วคงที่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อประหยัดน้ำมันโดยควบคุมความเร็วราวๆประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และข้อ 3 นะคะ ลูกค้าอย่าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้แง้มไว้แค่เล็กน้อยเท่านั้นก็พอนะคะ เพราะจะเกิดแรงต้านของลมที่พุ่งเข้ามาในตัวรถแม้วิธีนี้จะช่วยได้ไม่มากนะคะ แต่ว่าก็ช่วยประหยัดได้เหมือนกันนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีการจราจรแน่นหนานะคะ แม้จะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ เพราะว่าในการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมีรถติดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่การขับไปเรื่อยๆ กับการขับเบรกๆขับเบรกๆนะคะ มีผลต่ออัตราในการสิ้นเปลืองน้ำมันเยอะนะคะ ลูกค้า โอเค ก็มีด้วยกันทั้งหมด 4 วิธีนะคะ อย่างที่แอดมินบอกไปนะคะ ก็ช่วย ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยนำไปใช้กันนะคะ ช่วยอะไรได้ไม่มากนะคะ แต่ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะคะ เรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ฝากกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหาเทคนิคดีๆ ทริคดีๆ ในการดูแลรถถนอมรถมาฝากเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย